สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับ กับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรานะครับได้มีโอกาสตอบคำถามที่ท่านผู้ชมส่งอีเมลมาหาเรามากมายเหลือเกิน แล้ววันนี้มีอีกหนึ่งคำถามครับที่เราจะนำมาพูดคุยในรายการกับแขกรับเชิญของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่ท่านที่ถามมาก็คงจะมีปัญหาชีวิตอยู่พอสมควรนะครับคุณหมอเขาบอกว่าเขาเพิ่งหย่าร้างกับสามี
อืม
แต่เขาต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกซึ่งเป็นฝาแฝด น้องผู้ชายอายุสี่ขวบนะครับเลี้ยงดูลูกแฝดอยู่ ตอนนี้เนี่ยก็คิดมากยังรู้สึกว่าตัวเองเสียศูนย์ ก็ปรากฏว่าเพื่อนที่รู้จักเนี่ยเห็นว่าฟุ้งไม่อยากจะให้ฟุ้งซ่านนาน ก็เลยชวนมาทำกิฟฟารีน ท่านที่ถามคำถามเนี่ยได้มีโอกาสไปฟังที่โรงแรมอินทรามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ฟังเสร็จเนี่ยก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดด้วย และพระเนี่ยท่านก็พูดประโยคประโยคนึงเตือนสติ เขาบอกว่าชีวิตนี้น้อยนัก แต่สำคัญนัก เขาก็เลยอยากจะถามคุณหมอว่าการที่พระท่านพูดประโยคนี้เนี่ยท่านมีคำสอนหรือมีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าครับคุณหมอ
เอ่อถ้าหมอเป็นท่านนะตอบแบบธรรมะนะคะชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักหมายความว่าคำว่าน้อยนักหมายความว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวอีกกี่กี่ปีอีกกี่สิบปีแต่สำคัญมันอยู่ที่ว่าก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยเราได้ทำอะไรไว้บ้างนะคะ
ครับ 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 อืม
เราได้ทำบุญทำบาป ทำกรรมสิ่งเหล่านี้ล้วนตามเราข้ามชาติข้ามภพ นี่ในแง่ของโลกละ
ครับ
นะคะสิ่งที่สำคัญนักสำหรับคุณวันนี้ก็คือความรับผิดชอบที่มีต่อลูกชายตัวน้อยสี่ขวบสองคนนั่นเองนะคะที่ในที่สุดแล้วก็คือแก้วตาดวงใจของคุณเขายังต้องเรียนหนังสือต้องใช้ต้องเรียกว่าต้องใช้เงินอีกเยอะนะคะและเขาต้องการคุณแม่ที่เข้มแข็งมากๆนะคะคุณแม่ที่เข้มแข็งมากๆเท่านั้นถึงจะพาลูกแฝดอายุสี่ขวบให้ประสบความสำเร็จและเรียนหนังสือจนจบได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคงต้องเป็นคุณแม่ที่เข้มแข็งจริงๆแล้วล่ะนะคะ
ครับ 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 อืม
คุณคงต้องเรียนรู้แล้วหมอไม่มีโอกาสทราบว่าวันนี้คุณมีงานประจำทำหรือเปล่าหมอไม่มีโอกาสทราบว่าตอนนี้คุณมีรายได้เท่าไหร่หมอรู้แต่ว่าวันนี้คุณมีความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณหักล้างความทุกข์เนี่ยด้วยความรับผิดชอบต่อคนที่คุณรักและเดินไปข้างหน้านะคะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่เป็นความทุกข์เนี่ยให้คิดซะว่ามันเป็นขยะและปัดมันทิ้งไปนะคะ
ครับ ครับ
แล้วมองว่าวันนี้อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีงามที่เราที่ของเราที่สุด ความสวยงามที่สุดของคุณวันนี้ คือลูกสองคนของคุณนั่นเองนะคะคุณจะทำยังไงจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยสว่างไสวแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้นะคะ
อืม
ถ้าคุณลองสนใจธุรกิจ Giffarine แล้วคุณมีคนที่คุณจะฝากลูกที่จะให้เลี้ยงดูให้เขาปลอดภัยได้หมอย้ำนะ
ครับ
เพราะว่าแฝดสี่ขวบนี่ซนนะนะคะ ผู้ชายด้วยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
คุณต้องมีคนเลี้ยงลูกที่ดูแลเขาที่บ้านให้ปลอดภัยก่อน ที่อาจจะเป็นคุณแม่คุณหรือว่าญาติญาติ แล้วหลังจากนั้นคุณมาศึกษาธุรกิจ Giffarine นะคะ คุณจะพบว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินนะคะ และขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าทำงานเป็นเนี่ย คุณมีเวลาอยู่กับลูกด้วยนะ
ครับ
นะคะ บางเวลาอาจจะทำงานที่บ้านได้ด้วยนะคะ ใช้ใช้โซเชียลมีเดีย แล้วก็ยังอยู่กับลูกที่บ้าน ไปไปส่งลูกที่โรงเรียน ตอนกลางวันไปทำงาน ไปรับลูกได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวกับลูกได้ แล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับลูกทั้งสองคนได้ค่ะ
ครับ
สู้นะคะ เพราะว่าในที่สุดชีวิตนี้สำคัญนักเนี่ย ความสำคัญของคุณท่านคงหมายถึงคนที่คุณรักนั่นแหละ
ครับ ในขณะเดียวกัน เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการพยายามดึงกำลังใจของตัวเองอย่างที่คุณหมอว่านะครับชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือคนที่เรารักนั่นแหละคือชีวิตที่มีความหมายด้วย
เออตอนที่หมอมีความทุกข์มากๆ แล้วหมอเริ่มต้น Giffarine หมอก็มีลูกอายุสี่ขวบเท่าคุณนะคะเพียงแต่ว่าหมอไม่ได้มีลูกแฝด
ครับ
คนเล็กแค่ขวบเดียว หมอว่าอาจจะแย่กว่าคุณด้วยซ้ำไปนะ
ครับ <laughs> ยังไงเป็นกำลังใจให้ท่านที่ถามมาด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
นึกถึงคนที่เรารักแล้วก็การมีคำว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการที่จะล้มแล้วรีบลุกขึ้นมาสู้ใหม่
ใช่ค่ะ
อย่า อย่าล้มนานนะครับเอาละครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอต้อยลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ